สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Daily Dose สาระและความคิดเห็นในมุมมองที่แตกต่างทาง Voice TV วันนี้ผมได้มีโอกาสไปร่วมงานครบรอบ 96 ปีของสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินนะครับ ก็ได้เรียนรู้อะไรเยอะว่าองค์กรนี้นั้นมีบทบาทสำคัญ ในการตรวจสอบการใช้เงินแผ่นดินการเพิ่มธรรมาภิบาล หรือ good governance นะครับสำหรับหน่วยงานต่างๆของรัฐบาล มาตลอดนะครับก่อตั้งขึ้นมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 6 นะจริงๆแล้วถ้าย้อนกลับไปดูดีๆดูประวัติศาสตร์เนี่ยตั้งแต่รัชกาลที่ 5 แต่ว่าอย่างเป็นทางการ ในช่วงรัชกาลที่ 6 นะฮะ สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินนี้มีบทบาทสำคัญมาตลอดบางช่วงเนี่ยนะฮะไม่ค่อยดังบางช่วงนั้นดังบางช่วงอยู่ในข่าวตลอดเวลาบางช่วงก็ไม่ได้อยู่ในข่าวแต่ว่าจริงๆแล้วการทำงานนั้นต่อเนื่องกันมาโดยตลอด อาจจะเป็นไปได้ว่าในยุคที่มีการยึดอำนาจตอนนั้นปี 2549 เนี่ยผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินตอนนั้นมีชื่อเสียงคุณหญิงจารุวรรณเมนทกาแต่ผมเชื่อว่าในยุคนี้ยุคของคุณพิสิทธิ์ลีลาวชโรภาสซึ่งตอนนี้เป็นรองผู้ว่าการแล้วก็เป็นท่านที่รักษาราชการแทน ผู้ว่าการเนี่ย ก็คงจะมีผลงานที่โดดเด่นออกมาเหมือนกัน วันนี้ในงานเนี่ยคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีไม่ได้มีโอกาสไปร่วมด้วยแต่ผมนั่งคิดดูว่าในอนาคตเนี่ยการทำงานระหว่างหน่วยงานที่ตรวจสอบและหน่วยงานต่างๆที่ถูกตรวจสอบซึ่งในที่สุดก็จะเป็นหน่วยงานของฝ่ายบริหารนะที่อยู่ภายใต้การกำกับดูแลโดยทางอ้อมของนายกรัฐมนตรีเนี่ย จะต้องมีความสัมพันธ์กันอย่างใกล้ชิดมากขึ้นแบบที่ไว้วางใจกัน ซึ่งอาจจะไม่ได้เป็นสิ่งที่เป็นอย่างนี้มาตลอดในทุกยุคทุกสมัย ที่ดีไปกว่านั้นก็คือทางสหรัฐอเมริกาเนี่ยได้จริงๆแล้วให้การสนับสนุนในการขับเคลื่อนแนวคิดแบบนี้ด้วยถ้าคุณไปดูบทบาทของ USAID ซึ่งเป็นหน่วยงานของหน่วยงานอิสระนะของสหรัฐเนี่ยได้เข้ามามีบทบาทมากขึ้นนะฮะ ในบางยุคบางประเทศนะของไทยนี่อยู่มา 60 ปีแล้วแต่ว่า USAID นั้นก็ตอนนี้ก็ช่วยขับเคลื่อนแนวคิด ในการที่จะเน้นถึงการ ตรวจสอบนะการใช้เงินของแผ่นดินซึ่งเป็นสิ่งที่เขาก็ทำในสหรัฐอเมริกาเหมือนกันแล้วก็หลายๆประเทศที่พัฒนาแล้วได้มีโอกาสไปร่วมงานนี้ท่านประธานวุฒิสภาก็ไปด้วยในช่วงตอนเช้าก็มีการลงนามใน บันทึกความเข้าใจหรือ MOU กันหลายฉบับมีหน่วยงานของรัฐไปด้วยหน่วยงานในระดับท้องถิ่นแล้วก็มีองค์กรจากภาคเอกชนเข้าไปลงนามที่แสดงถึงสปิริตในการให้ความร่วมมือกันเพื่อเปิดทางให้ทางสำนักงานตรวจเงินแผ่นดิน สามารถทำงานได้ อย่างเต็มที่ จริงอันนี้สำคัญนะจริงๆแล้วสตง.ได้ผ่านมาหลายยุค ก็ต้องขอบคุณคุณหญิงจารุวรรณเมนทกาเหมือนกันเพราะว่าถ้าไม่มียุคของคุณหญิงจารุวรรณเมนทกาในช่วงปี 49 50 51 อย่างน้อยในช่วง 3 ปีนั้นเนี่ย สื่อกระแสหลักก็คงจะไม่ค่อยสนใจนะการทำงานของสตง.แต่พอคุณหญิงจารุวรรณกล้าที่จะจับถึงประเด็น ที่ เกี่ยวกับนักการเมืองและเกี่ยวกับการทุจริตคอร์รัปชันของนักการเมืองโดยตรงในช่วงปี 495051 ทำให้สื่อกระแสหลักนั้นหัน มาให้ความสนใจกับสตง.มากขึ้น เพราะฉะนั้นในยุคนี้เป็นการสานต่องานที่สื่อนั้นให้ความสนใจละแต่ว่าหลังจากนี้ก็อยู่ที่เนื้องานแล้วว่าภายใต้การนำของคุณพิสิทธิ์นั้นสตง.นั้นจะขับเคลื่อนการทำงานในการเพิ่มธรรมาภิบาลในการตรวจเงินแผ่นดินเข้าไปเข้มข้น ต่อเนื่องจากยุคที่ผ่านมาซึ่งทุกคนหันมาดูการทำงานของสตง.ได้อย่างไร การตรวจเงินแผ่นดินในยุคนี้จะเป็นสิ่งที่สำคัญมากเพราะว่าและนี่คือเหตุผลที่ผมจะขมวดปมในตอนท้ายแล้วคนว่าจะนั่งตั้งแง่ว่าทำไมผมพูดเรื่องนี้ในวันนี้ผมไปร่วมงานก็จริงแต่ว่าผมนั่งคิดอยู่ว่า ในช่วงที่คนนั้น นะ ไม่ค่อยให้ความไว้วางใจกับปปช.คือนักการเมืองกันเองเนี่ยไม่ค่อยไว้วางใจกับปปช.ในช่วงที่คนนั้นถ้าคุณไปดูผลโพลในแต่ละรอบเนี่ยนะฮะ ในช่วงที่คนนั้นไม่ค่อยไว้วางใจกับคำตัดสินของทั้งศาล รัฐธรรมนูญ ศาลปกครองศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเนี่ยคือคุณจะไม่เชื่อผมคุณไม่ต้องฟังคำพูดผมหรอกคุณไปดูโพลล่าสุดคนนั้นไม่ไว้วางใจในคำตัดสินของศาล มันยิ่งสำคัญที่องค์กรอิสระอย่างสตง.นั้นต้องค่อยๆเรียกคืนความไว้วางใจและศรัทธาจากประชาชน ซึ่งในช่วงตั้งแต่ปี 48 มาจนถึงตอนนี้ก็มีประชาชนบางส่วนซึ่งเขาไม่ค่อยไว้วางใจการทำงานขององค์กรอิสระพร้อมๆไปกับศาลด้วย เพราะฉะนั้นการกู้ชื่อและการทำให้สตง.นั้นได้รับความยอมรับ มากกว่าองค์กรอิสระอื่นและมากกว่าศาล ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำได้ เป็นโจทย์สำคัญ ในช่วงที่ต้องมีการตรวจสอบการทำงานของรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งที่มีเสียงมากมายขนาดนี้อย่างพรรคเพื่อไทย นะภารกิจสำคัญเพิ่มธรรมาภิบาลสำหรับ การตรวจสอบนะ Good Governance เป็นสิ่งที่ยังขาดอยู่ในประเทศไทยอเมริกาเขาก็สนับสนุนสื่อมวลชนไทยเขาก็สนับสนุนนะฮะวันนี้มีนายกสมาคมนักข่าวนักหนังสือพิมพ์ไทยเขาก็ไปด้วยนะครับแล้วก็ได้เรียนรู้อะไรเยอะจากท่านดร.โปรชัยเปี่ยมสมบูรณ์ในวันนี้เป็นการพบกับดร.โปรชัยครั้งแรกนะฮะ แล้วดร.โปรชัยก็ได้ ฝากหลายเรื่องนะฮะพูดถึงอดีตนายกรัฐมนตรีอ้อมๆด้วย นะฮะน่าสนใจทีเดียวนะครับก็ผมเข้าใจว่าเรายังมีคลิปของงานอยู่นะเข้าไปชมกันได้ที่ทาง Voice TV ได้ถ่ายทอดสด ในช่วงตอนเช้านะวันนี้ ถึงเวลาของช่วง Daily Cover พูดถึงอดีตนายกรัฐมนตรี The Economist นะครับนิตยสารชื่อดังของอังกฤษก็ได้เขียนบทความ เกี่ยวกับอดีตนายกรัฐมนตรีพันตำรวจโททักษิณเขาตั้งชื่อว่าทักษิณ Travels นะฮะ ไม่ใช่ทักษิณ Travels นะทักษิณ Travels ก็คือได้ท่องเที่ยวเยอะเดินทางไปไหนมาไหนเยอะอาจจะไม่ได้มีส่วนร่วมในฟุตบอลนัดกระชับมิตรระหว่างไทยกับกัมพูชาแต่ว่าก็เหมือนมีส่วนร่วมนะคือไปเยือนกัมพูชานะก่อนหน้านี้ก็ไปเยือนญี่ปุ่น หลังจากนี้ก็ไม่รู้จะไปเยือนที่ไหนเหมือนกันผมไม่มีกำหนดการแต่ว่าในที่สุดก็อาจจะกลับไปที่ทางสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หรือดูไบ แต่ว่าการเดินทางที่ บ่อยค่อนข้างบ่อยสำหรับอดีตนายกรัฐมนตรีนั้นก็อยู่ในข่าวอยู่ตลอดเวลานะฮะ Economist เขาก็เขียนบทความ เรื่องนี้ก็ยังอยู่ในกระแสข่าวอยู่ ผมพยายามที่จะจินตนาการ แนวทางในการเสนอข่าวของสื่อมวลชน ที่เคยเป็นส่วนร่วมในการโค่นคุณทักษิณสมัยปี 49 ว่าเขาจะเล่นในประเด็นต่างๆอย่างไรหลังจากนี้ คือความพยายามที่จะไม่ปล่อยให้รัฐบาลของคุณยิ่งลักษณ์มีช่วง ฮันนีมูนเนี่ย ก็สำเร็จ แต่ว่าสำเร็จจบไปแล้ว ไม่สามารถดึงคุณยิ่งลักษณ์ลงมาได้ คือกระแสต่อต้านรัฐบาลก็ไม่ได้เกิดขึ้น แรงเท่าที่สื่อที่เป็นอคติต่อรัฐนั้นต้องการที่จะให้เกิด เล่นประเด็นคุณทักษิณก็เล่นได้ในบางเรื่องแต่ในกรณีของกัมพูชาเมื่อคุณทักษิณกลับไปที่ดูไบ ผมก็ไม่แน่ใจว่าสื่อที่ต้องการเล่นรัฐบาลนี้จะเล่น อะไรได้ต่อคือมันไม่มีเรื่องให้เล่นต่อมากสักเท่าไหร่ แล้วในขณะเดียวกันมันก็ชัดว่าไทยกับกัมพูชาเนี่ย ต้องแบ่งสรรน้ำมันกัน ในอ่าวไทยยังไงก็ต้องแบ่งซึ่งไม่เกี่ยวกับคุณทักษิณ คราวนี้ประเด็นที่ผมนั่งคิดก็คือว่าในที่สุดทั้งหมดนี้มันจะไปจบที่ไหนในเรื่องของความพยายามของฝ่ายที่ต้องการเอารัฐบาลนี้ออก นะฮะ Economist เขาก็เขียนเรื่องนี้ก็น่าลองอ่านดูนะฮะฉบับล่าสุด พักกันสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาพูดเรื่องของสื่อนิดนึงฮะสื่อนิดนึงว่า หลังจากนี้มันจะไปในทิศทางไหนนะฮะสักครู่ครับ วันนี้ตรวจเช็คข่าวดูก็ไม่เห็นข้อสรุปของสภาการหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทยเกี่ยวกับเรื่องการเสนอข่าวของสื่อมวลชนที่ถูกกล่าวหาว่า ได้รับการเลี้ยงดูปูเสือโดยพรรคเพื่อไทยเป็นพิเศษเลยเสนอข่าวในแบบที่เอ็นเอียงไปข้างเพื่อไทยแล้วก็ เน้นในการโจมตีพรรคประชาธิปัตย์ในช่วงหาเสียงเลือกตั้งนะก็ไม่มีข่าวนี้ออกมาดูเหมือนว่ายังไม่มีข้อสรุปหรืออาจจะเป็นไปได้ว่า ไม่มีใครสนใจแล้วก็เลยไม่มีใครรายงานเรื่องนี้อาจจะเงียบๆไปก็ได้สงสัยจะเงียบไปผมก็เลยมานั่งลองคิดดูว่าถ้าเกิด สภาการหนังสือพิมพ์ปล่อยคือสมมติเรื่องนี้จบไปละ เรื่องนี้จบไปแล้วหลังจากนี้เนี่ยมันจะเป็นยังไงต่อไปจริงๆแล้วก็ไม่ได้มีอะไร แปลกใหม่นะถ้าคุณดูการเสนอข่าวของหนังสือพิมพ์เนี่ย บ่อยครั้งเนี่ยมันจะมีจุดยืนที่เขาเรียกว่าเป็น จุดยืนของฝ่าย editorial คือสิ่งที่มติชนหรือข่าวสดทำในแต่ละวันในวิธีการคัดเลือกคำ เฉพาะที่สื่อในความหมายใดความหมายหนึ่งเนี่ย มันเป็นสิ่งที่สื่ออื่นๆทั้งในประเทศและต่างประเทศเขาทำกัน โดยที่เวลาอธิบายแล้วเนี่ยเขาไม่ใช้คำว่าเอ็นเอียงไปฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในแบบที่สนับสนุนฝ่ายนั้นอยู่ตลอดเวลา แต่ว่ามันเป็นจุดยืนเพื่อต้องการผลักดันอะไรสักอย่าง ซึ่งอันนี้ถามว่า แฟร์ไหม ในความเป็นจริงแฟร์เพราะว่าคนที่อ่านอยู่ก็รู้คือไม่ได้ถูกหลอกเข้าไปให้เชื่อใน agenda นั้นโดยที่ไม่ได้เตรียมตัวล่วงหน้า คือพูดง่ายทุกคนที่อ่านอยู่รู้เข้าถึงซื้ออ่าน ถามว่าถ้าคุณอ่านไทยรัฐในแต่ละวันเนี่ยคุณได้เห็นวิธีการใช้คำ นะฮะในการพาดหัวที่เกี่ยวกับแต่ละประเด็นไม่ว่าจะเป็นข่าวอาชญากรรมข่าวการเมืองข่าวบันเทิงเนี่ยที่ต้องการสื่ออะไรบางอย่างที่ทางกองบรรณาธิการนั้นตัดสินไว้ว่าต้องการจะสื่อหรือเปล่า แน่นอนเขาก็มีเหมือนกันก็ไม่ได้แตกต่าง นะฮะบังเอิญ agenda ในตรงนี้สำหรับมติชนกับข่าวสดแน่นอนก็ต้องแตกต่างจากไทยรัฐ กองบรรณาธิการคนละกลุ่มคนกันเจ้าของคนละคนกัน อันนี้เป็นเรื่องปกติแล้วก็ไม่ได้แตกต่างไปเลยถ้าคุณไปดูกรณีของ Manager แล้วก็ Nation ซึ่งถามว่า agenda ของกองบรรณาธิการเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ สนับสนุนการเคลื่อนไหวของประชาชน แบบที่ เน้นการปฏิรูปประเทศเพื่อให้เป็นประชาธิปไตยมากยิ่งขึ้น เสมอหรือไม่มันไม่ได้เป็นอย่างนั้น ดู agenda การพาดหัวข่าวของผู้จัดการแล้วก็ Nation ตั้งแต่สมัยปี 48 มาจนถึงตอนนี้ ก็ชัดเจนว่าเสนอแบบไหนดู agenda ในการพาดหัวข่าวของมติชนข่าวสด ไทยรัฐ ก็ชัดเจนว่าต้องการแบบไหนดู agenda ในการเขียนข่าวไม่ว่าจะเป็นทั้งคอลัมนิสต์ที่เชิญไปเขียนไม่ว่าจะเป็น เนื้อข่าวและคำพูดที่ได้ใช้ คำแสลงที่หยิบมาใช้ถ้าคุณไปอ่านแนวหน้าหรือไทยโพสต์มันก็ชัดเจนว่าเขาต้องการให้อะไรเกิดขึ้น ในสังคม ซึ่งสิ่งที่ผมได้จากการที่อ่านหนังสือพิมพ์ทุกวันเมื่อเช้านี้จัดรายการ Wake Up Thailand นะพรุ่งนี้จัดอีกใช่ไหมฮะเมื่อเช้าเป็นสามสาวพรุ่งนี้ผมกลับมาจัด สิ่งที่ผมได้เข้าใจก็คือว่าเวลาอ่านหนังสือพิมพ์ไทย แล้วก็นี่คือพูดพาดพิงถึงทุกฉบับ ทุกฉบับ สิ่งที่ได้เนี่ย คือเราได้ เข้าใจถึงจุดยืน ของกองบรรณาธิการ และเจ้าของ และคอลัมนิสต์ที่มีอิทธิพลในฉบับนั้น ที่ผมพยายามที่จะสรุปให้ฟังในวันนี้ก็คือว่า หนังสือพิมพ์ไทยสะท้อน ถึงตัวหนังสือพิมพ์มากกว่าสะท้อนถึงประชาชนคนไทย ประชาชนคนไทยอ่านหนังสือพิมพ์ได้ข่าวและในขณะเดียวกัน ได้รู้จัก กองบรรณาธิการคอลัมนิสต์และเจ้าของ เพราะฉะนั้นสื่อ ไม่ได้สะท้อนถึงประชาชนนะฮะเพราะฉะนั้นคนไหนที่พูดอยู่ตลอดเวลาว่าเฮ้ยสื่อต้องนู่น คนที่เขาบริโภคสื่อที่เขาเข้าใจที่มาของสื่อเขาเข้าใจว่าสื่อมันสะท้อนถึงคนคนนั้นที่นั่งจัดรายการอยู่หรือที่เขียนอยู่ หรือที่นั่งบงการอยู่ นะนั่นคือความเป็นจริง แตกต่างจากสื่อในต่างประเทศไหมไม่แตกต่างฮะ ทุกวันนี้ผมนั่งอ่าน Wall Street Journal ผมก็รู้ว่ารูเพิร์ตเมอร์ดอกเป็นเจ้าของอยู่แล้วก็บงการอยู่โดยทางอ้อม แต่ผมก็ได้อะไรเยอะจาก Wall Street Journal ผมเปิดไปดู MSNBC ผมก็รู้ว่าเขามี agenda ที่จะเชียร์ประธานาธิบดีบารักโอบามาแต่ผมก็ดูแล้วก็ไม่ใช่ความผิดของเขา ความเอ็นเอียงของสื่อเนี่ย มันไม่ได้มีไปในทิศทางที่ประชาชนนั้นไม่รู้ ถามว่ามัน perfect ไหมมันไม่ perfect แต่ว่าในที่สุดแล้วความหลากหลายที่มีอยู่นั้นมันเป็นสิ่งที่แก้ปัญหาความเอ็นเอียงที่มีอยู่ในทุกๆเล่ม ในทุกๆรายการ ถึงเวลาของช่วง Global Voices
Vamos a dar una
Windows พร้อมกู้เกียรติยศของ Bill Gates อีกรอบหนึ่งนะฮะก็คงพยายามไปเรื่อยๆก็คงจะเชียร์ ไม่ขึ้นฮะคือผมดูยังไงเนี่ย Windows มันก็ไม่โดนคือมันไม่ consumer friendly หรือไม่เป็นมิตร กับผู้บริโภคผู้ใช้ เท่ากับ Apple เป็นไงฮะ คือเขาบอกว่าบูตขึ้นมาแล้วมันบูตเร็วกว่าเดิม แต่ถึงเวลามัน hang เนี่ย Windows ก็ hang มากกว่าแล้วก็บ่อยกว่า Apple มันเป็นอย่างนี้ปฏิเสธไม่ได้คือพูดได้แบบคุณไม่ต้องไปนั่งทดสอบดูอ่ะคือมัน รู้ๆกันอยู่ เพราะฉะนั้น Windows 8 เนี่ยผมก็ตั้งความหวังเหมือนกันเพราะผมก็เป็นคนที่ใช้ Windows ยังใช้ Windows อยู่แล้วก็คนทั่วไปก็ยังใช้อยู่ หวังว่าจะแก้ไขปัญหาเดิมๆที่เคยเป็นปัญหา สำหรับ Microsoft นะฮะสำหรับ MS ไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมต่างๆใน Office แล้วก็ในส่วนของโปรแกรมที่ แนบมาขายพ่วงมากับ Windows ด้วยแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยถ้า Windows 8 ขายออก ก็น่าจะพอสร้างชื่อเสียงได้บ้างอีกครั้งหนึ่ง ในช่วงที่ตอนนี้ตลาดสำหรับ consumer คนรุ่นใหม่เนี่ยไปที่ Apple หมดเลย สิ่งเดียวที่ยังช่วยให้ Windows ขายออกในปัจจุบันเนี่ยก็เพราะว่าเวลาคุณซื้อคอมพิวเตอร์ส่วนใหญ่ที่ไม่ใช่ยี่ห้อ Apple เนี่ย คุณก็ได้ Windows มาด้วย แต่คุณนั่งลองนึกดูถ้าเกิด OS ของ Apple ไปขายในคอมพิวเตอร์ยี่ห้อต่างๆตั้งแต่ Sony จนถึง Samsung ตั้งแต่ Samsung จนถึง Dell ตั้งแต่ Dell จนถึง HP หรือ Lenovo เนี่ยถ้าเขาใช้ OS Apple เมื่อไหร่ไม่มีใครวิ่งไปซื้อ Windows แน่เพราะฉะนั้น หวังว่า Windows ใหม่พอกู้ชื่อเสียงเกียรติยศกลับมาให้กับ Bill Gates ได้หน่อยนะ พักกันสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมา Daily Quote วันนี้เกี่ยวกับสื่อนี่แหละฮะจากดร.สุขุม นวลสกุล
ถ้าเรื่องบ้านๆดูวุ่นวายขนาดนี้ ให้ Home Service บริการเพื่อคนรักบ้านจัดการให้ดีกว่าครับ
น้ำไหลเอื่อยมากเลยครับ โดยเฉพาะถ้าเกิดขึ้นไปชั้น2นี่ยิ่งเบาเข้าไปใหญ่เลย บางครั้งถึงกับไม่ไหลเลยครับ
ปัญหานี้แก้ไขได้ง่ายนิดเดียว เพียงคุณติดตั้งปั๊มและก็ถังเก็บน้ำเท่านั้นเองครับ ก่อนติดตั้ง ช่างจะตรวจสอบทางเดินน้ำและระบบไฟ เพื่อกำหนดตำแหน่งที่เหมาะสมในการติดตั้งปั๊มและถังเก็บน้ำครับ หลังจากวางจุดติดตั้งปั๊มและถังเก็บน้ำแล้ว ช่างจึงจะเดินสายไฟและติดตั้งสายกราวเพื่อป้องกันไฟรั่วครับ ขั้นตอนสุดท้ายก็คือการทดลองเปิดน้ำเพื่อเป็นการล้างสิ่งสกปรกและตรวจสอบรอยรั่ว เท่านี้ก็ส่งมอบงานได้แล้วครับ
น้ำไหลแรงแล้วครับคราวนี้เนี่ยอาบน้ำปังๆสบายเลยครับ ทีมช่างเขาเชี่ยวชาญจริงครับ ให้คำแนะนำทั้งก่อนแล้วก็หลังการติดตั้งด้วย Home Service Work จริงๆครับ
ติดต่อ call center 02 831 6000 ครับ
ดร.สุขุมนวลสกุลนะครับอดีตอธิการบดีมหาวิทยาลัยรามคำแหงก่อนหน้านี้ให้สัมภาษณ์พักหนึ่งแล้วเกี่ยวกับเรื่องมติชนข่าวสดบอกว่าหนังสือพิมพ์ข่าวสดและก็มติชนมักจะอยู่ตรงข้ามกับรัฐบาลทุกครั้งอย่างสมัยพันตำรวจโททักษิณเป็นนายกมีการวิพากษ์วิจารณ์อาจจะเป็นด้วยแนวคิดของหนังสือว่าเป็นฝ่ายค้านดีกว่าเป็นฝ่ายรัฐบาลพูดถึงว่ามีการวิพากษ์วิจารณ์ประชาธิปัตย์ด้วยในช่วงที่ประชาธิปัตย์เป็นรัฐบาลแล้วก็เพื่อไทยเป็นฝ่ายค้านนะจะเปรียบเปรยไปถึงช่วงนั้น คนไหนที่สนใจสื่อไทยเนี่ยต้องไปอ่านหนังสือภาษาอังกฤษเขียนโดยดังคันแมคคาโกนะฮะดังคันแมคคาโก เขียนหนังสือที่มีชื่อว่า The Politics of Media Machinations ซึ่งเป็นเล่มที่แฉถึง หนังสือพิมพ์แทบจะทุกฉบับแล้วก็พูดถึงบทบาท ที่มีความใกล้ชิดอย่างมากระหว่างหนังสือพิมพ์และนักการเมืองในไทย แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่ dynamic นะฮะแล้วก็พึ่งพาอาศัยกัน interdependent อันนี้แตกต่างจากหลายๆประเทศจริงๆนะแตกต่างจริงๆแล้วก็ไปมานักการเมืองหลายคน ก็ส่งเงินเพื่อคอยเลี้ยงดูปูเสือหนังสือพิมพ์จริงๆแต่ในกรณีที่เกิดขึ้นเนี่ย มันไม่ใช่กรณีที่อยู่ในข่าวไง มันมีนักการเมืองที่ส่งเงินแล้วคอยดูแลหนังสือพิมพ์ แล้วเคยเกิดขึ้นแล้วยังเกิดขึ้นอยู่ในทุกวันนี้ยังมีอยู่เลย แต่เล่มที่ทำเนี่ย เป็นเล่มที่ผมพูดไม่ได้ แล้วเล่มที่ทำก็ไม่ใช่เล่มที่มีการถูกกล่าวหากัน แต่มันเกิดขึ้นมันเป็นความสัมพันธ์ที่ interdependent แล้วมันก็เป็นอย่างนี้มานานแล้ว และเล่มที่ได้รับเงินจากนักการเมืองอาจจะเป็นเล่มที่คุณไม่คิดก็ได้ มันมีอยู่จริงๆ มันไม่ใช่เล่มที่ถูกกล่าวหาอยู่ นะ เอาละไปดูหุ้นกันในวันนี้ดัชนีตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยวันนี้ปรับขึ้นมา 0.89% 9.09 จุด 1,026.28 นะครับวันนี้มูลค่าการซื้อขายค่อนข้างเบาบางพอสมควร 19,731 ล้านบาท Five Factor บริษัทน้ำมันยักษ์ใหญ่ในจีน ล้มโครงการ 6 โครงการนะครับในลิเบียแล้วก็ซีเรียความเสี่ยงธุรกิจความเสี่ยงการเมืองมากเกินไป ยอดขายบ้านใหม่สหรัฐเพิ่มขึ้น 0.7% อยู่ที่ 298,000 หลัง เพิ่มขึ้นน้อยที่สุดในรอบ 5 เดือนนะครับยอดขายบ้านใหม่ในสหรัฐ Moody's ลดอันดับความน่าเชื่อถือปัจจุบัน ของญี่ปุ่นเนี่ย ลงมา 1 ระดับนะครับ ลดอันดับ ของ Credit Agricole แล้วก็ Societe Generale Siemens ถอนเงินจาก Societe Generale ด้วยนะฮะข่าวใหญ่ในฝรั่งเศส Credit Suisse บอกหุ้นไทยไม่น่าซื้อส่วน Citigroup ได้ให้ GDP ไทยโตได้ถึง 3.5%ปีนี้ ยอดคำสั่งซื้อสินค้าคงทนสหรัฐเดือนกรกฎาคมเพิ่มขึ้น 11.5% หลังจากที่ลดลง 24%ในเดือนมิถุนายน วันนั้นผมเห็นภาพนี้เพราะว่าผมต้องดูในข่าวแล้วผมก็เอามาใช้เป็น Daily Pick ในวันนี้ ผมรู้สึกมัน ดูยิ่งใหญ่ดี หลายคนบอกว่าคุณยิ่งลักษณ์แต่งตัวได้สวยสดงดงามในช่วงทำงาน นะในเมืองไทยไปประชุมที่นู่นที่นี่ เดินสายไป มอบสิ่งของให้กับประชาชนเหยื่อของน้ำท่วม แต่ผมคิดว่าตั้งแต่ผมเห็นภาพมาที่ดูสง่างามที่สุด คือภาพที่ได้เข้าพบกับสุลต่าน ของบรูไน นะดูแล้วสมเกียรติดี ขาดอะไรไป ขาด แพนเค้ก โอ้ นั่นก็คือรายการ The Daily Dose ในคืนวันนี้ พบกันใหม่ในคืนวันพรุ่งนี้นะครับ แล้วก็พรุ่งนี้แขกรับเชิญพิเศษด้วยนะฮะ ตอนเช้ารายการ Wake Up Thailand เป็นใครเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องเปิดมาชมกันครับ เป็นนักวิชาการท่านหนึ่งนะครับ ติดตาม Intelligence วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ